กล้องถ่ายรูปถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีบทบาทต่อไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน เพราะนอกจากจะใช้ในการถ่ายภาพเพื่อเป็นงานอดิเรกได้แล้ว ยังมีประโยชน์ในการทำงานและการทำธุรกิจที่ต้องเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียอีกด้วย หลายคนจึงมองหากล้องดีๆสักตัวซึ่งกล้อง Mirrorless ก็ตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ได้ดีและเป็นตัวเลือกแรกๆที่หลายคนกำลังมองหา อย่างไรก็ตามกล้อง Mirrorless ก็ยังมีราคาสูงในระดับหนึ่ง แต่สำหรับที่มีงบประมาณจำกัดวันนี้ เราก็มีกล้อง Mirrorless จากแบรนด์ชั้นนำในราคาไม่เกิน 15,000 บาททั้ง Canon Sony Olympus Fujifilm มาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการเลือกกล้อง Mirrorless ที่คุณควรทราบพร้อมคำแนะนำจากนักถ่ายรูปมืออาชีพ และยังมาพร้อมกับ 10 อันดับกล้อง Mirrorless ราคาไม่เกิน 15,000 บาทอีกด้วยค่ะ สำหรับมือใหม่ในการถ่ายหากอยากหากล้องดีๆสำหรับถ่าย vlog ในราคาย่อมเยาจากแบรนด์ดัง Canon EOS M200 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างมากค่ะเพราะเป็นกล้องที่สามารถถ่ายวิดีโอระบบ 4K ได้ดีเพราะมีระบบการสั่นแบบ 7 แกนและยังสามารถโฟกัสดวงตาได้อย่างแม่นยำด้วย Dual Pixel CMOS AF กล้องมีความละเอียด 24 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ระบบ APS-C สามารถถ่ายเซลฟี่ได้ง่ายด้วยจอมอนิเตอร์แบบพับขนาด 3 นิ้วและยังมีโหมด Creative Assist ที่ใช้งานง่ายเหมาะกับมือใหม่สุดๆค่ะ ถ้าพูดถึงกล้องของโซนี่แล้วเรื่องคุณภาพนั้นไม่เป็นรองใครแน่นอน เพราะแม้ว่ากล้องตัวนี้จะออกมาตั้งแต่ปี 2014 แต่ก็ยังมีความสามารถและประสิทธิภาพที่ไม่น้อยหน้ากล้องรุ่นล่าสุดเลย ตัวกล้องมีความละเอียด 24.3 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับจุดโฟกัสถึง 179 จุดด้วยระบบ Fast Hybrid Auto Focus ถ่ายได้อย่างเป็นธรรมชาติแต่ถ่ายภาพได้ไว หน้าจอสามารถปรับได้ 180 องศาสามารถใช้เซลฟี่ได้ นอกจากนี้ยังมีโหมดให้เล่นได้หลากหลาย เช่นโหมดหน้าชัดหลังเบลอ Soft Skin Effect ปรับผิวเนียนใสเป็นต้น สำหรับกล้องรุ่นนี้จากแบรนด์โอลิมปัสมีความละเอียด 16.1 ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์แบบ Micro Four Thirds มาพร้อมระบบกันสั่นแบบ 5 แกน และระบบโฟกัสแบบ Contrast Detection จอมมอนิเตอร์เป็นแบบสัมผัสความละเอียด 1.04 ล้านพิกเซล สามารถพับขึ้นลงเพื่อสั่งการได้ง่าย สามารถถ่ายเป็นวิดีโอ 4K และ Full HD ได้มีความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุด 8.6 ภาพต่อวินาที นอกจากนี้ยังมีโหมด SCN ที่สามารถเลือกปรับค่าต่างๆให้เหมาะกับบรรยากาศได้อีกด้วยค่ะ Fujifilm X-A10 รุ่นนี้แม้จะเป็นน้องเล็กสุดในรุ่นแต่ก็มีความสามารถไม่ด้อยไปกว่าพี่ๆรุ่นอื่นแต่อย่างใด เพราะกล้องมีความละเอียด 24 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ APS-C CMOS สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ที่ 60 fps ในส่วนของภาพแมคโครก็สามารถถ่ายในระยะใกล้สุดถึง 7 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังมีโหมด Portrait Enhancer ช่วยปรับแสงให้เป็นธรรมชาติเมื่อถ่ายภาพบุคคล สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยจอปรับได้ 180 องศา เซลฟี่กันได้เพลินๆค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณสามารถบันทึกภาพได้อย่างน่าทึ่งด้วยคุณภาพการถ่ายภาพระดับเดียวกับกล้อง DSLR ตัวกล้องมีความละเอียด 24.2 ล้านพิกเซลมาพร้อมระบบโฟกัสอัตโนมัติที่สามารถจับภาพได้อย่างแม่นยำ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุด 9 ภาพต่อวินาทีมีระบบการสั่น 5 แกนใช้ระบบประมวลผล DIGIC 7 ทำให้ได้ภาพสวยและไฟล์คุณภาพดี โดยจุดเด่นของกล้องคือสามารถควบคุมบริเวณที่ต้องการโฟกัสได้แม้กำลังใช้งาน Viewfinder ผ่านระบบ Touch and Amp Drag AF โดยการใช้นิ้วลากบนหน้าจอเพื่อย้ายตำแหน่งโฟกัสได้ค่ะ สาวๆ คนไหนเป็นสายโซเชียลที่ชอบเที่ยวและชอบถ่ายรูป ขอแนะนำกล้องตัวนี้จาก Canon เลยค่ะ เพราะเป็นกล้อง Mirrorless ที่มีน้ำหนักเบา ความละเอียด 18 ล้านพิกเซล โฟกัสได้แม่นยำด้วยระบบ Auto Focus Hybrid CMOS AFII ใช้เซ็นเซอร์รับภาพแบบ CMOS มาพร้อมหน้าจอขนาด 3 นิ้วรองรับระบบการสัมผัสด้วยมือ โดยหน้าจอสามารถปรับได้ 180 องศา จึงถ่ายเซลฟี่ได้สะดวกสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ในระยะ 15 เมตร พร้อมแชร์ภาพได้ในทันทีถูกใจสายเซลฟี่แน่นอนค่ะ จุดเด่นของกล้อง Panasonic Lumix GX1 รุ่นนี้อยู่ที่ระบบ AYA หรือโหมดอัจฉริยะที่จะช่วยหาความสมดุลของวัตถุและฉากหลังอัตโนมัติ ส่วนจอมอนิเตอร์ของกล้องมีขนาด 3 นิ้ว สามารถสัมผัสเพื่อซูมขยายภาพหรือถ่ายภาพได้ด้วยการสัมผัสหน้าจอ ทั้งยังสามารถบันทึกภาพได้ต่อเนื่องสูงสุด 20 ภาพต่อวินาทีพร้อมบันทึกวิดีโอแบบ Full HD ตัวกล้องมาในความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และใช้ระบบ Micro Four Thirds ในการเซ็นเซอร์ค่ะ สาวๆ คนไหนกำลังมองหากล้องสำหรับทำ vlog หรือ YouTube ที่ใช้งานง่ายแม้ถ่ายด้วยตัวเองในราคาสบายกระเป๋า ขอแนะนำเป็นกล้องรุ่น XA5 จาก Fujifilm ตัวนี้เลยค่ะ เพราะมีความคมชัดถึง 24 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับช่องเสียบไม้จึงสามารถถ่ายทำวิดีโอที่ต้องการได้เพียงปรับหน้าจอเข้าหาตัวเองเท่านั้น ซึ่งรุ่นนี้ยังมีโหมด Portrait Enhancer สามารถปรับระดับความเนียนได้ถึง 3 ระดับทั้งยังมีระบบ Power Zoom ที่ช่วยให้ถ่ายรูปตัวเองได้ง่ายขึ้นเพราะสามารถปรับระยะการซูมจากตัวกล้องได้ง่ายค่ะ กล้อง Mirrorless รุ่น GF10 ตัวนี้นอกจากจะมีดีไซน์ที่ดูโมเดิร์น มีสีสันสดใสแล้ว ตัวกล้องยังมีการนำชิปประมวลผล Venus Engine มาใช้จึงสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ดีแม้ในที่แสงน้อย ในส่วนของการถ่ายภาพความไวสูงก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน เพราะโฟกัสไวด้วย Contrast AF และเทคโนโลยี DFD สามารถปรับแต่งรูปภาพได้หลากหลายโหมด เช่นโหมด Beauty Retouch หรือ Photo Style และที่สำคัญกล้องตัวนี้ยังควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อีกด้วยค่ะ ใครเป็นมือใหม่หัดเล่นกล้องหรืออยากได้กล้องราคาเบาๆมาลองเล่นดูแถมยังชอบเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจ เราขอแนะนำกล้องฟูจิฟิล์มรุ่นนี้เลยค่ะเพราะน้ำหนักเบา ตัวกล้องมีความละเอียด 16.3 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ APS-C มาพร้อมหน้าจอ LCD ขนาด 3 นิ้วปรับได้ 180 องศา ทั้งยังมีแฟลชอัจฉริยะที่สามารถควบคุมช่องการจ่ายแสงเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย โดยกล้องตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อถ่ายโอนภาพและวิดีโอไปยังอุปกรณ์สื่อสารได้ง่ายและรวดเร็วอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด